โอมชานติ วันนี้วันที่ 13 เดือนพฤศจิกายน ปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ดีปมาลาที่แท้จริงของลูกเทศกาลแห่งแสงนั้นจะอยู่ในโลกใหม่ นี่แหละทำไมลูกไม่ควรที่จะมีความอยากปรารถนาใดๆที่จะเห็นเทศกาลของโลกเก่านี้ ผิด คำถามลูกนั้นคือหงส์อันศักดิ์สิทธิ์หน้าที่ของลูกคืออะไร คำตอบหน้าที่หลักๆของลูกคือการอยู่ในการจดจำของพ่อผู้เดียวและติดต่อสติปัญญา ของทุกๆคนในโยคะอยู่กับพ่อผู้เดียว ลูกกลับมาบริสุทธิ์แล้วทำให้ทุกๆคนนั้นกลับมาบริสุทธิ์ ลูกจะต้องคงอยู่อย่างมั่นหมายในงานของการเปลี่ยนมนุษย์ให้เป็นเทพตลอดเวลา ลูกจะต้องปลดปล่อยทุกคนออกจากความทุกข์ จงมาเป็นผู้นำทางแล้วแสดงให้พวกเขาเห็นหนทางไปสู่การหลุดพ้นและการหลุดพ้นในชีวิต สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงกลับมาบริสุทธิ์แล้วทำคนอื่นๆให้บริสุทธิ์เหมือนกับตัวลูกเอง อย่าได้จดจำใครอื่นใดนอกจากพ่อผู้เดียว จุดที่สองเพื่อที่จะได้รับพรจากดวงญาณมากมายให้เปิดโรงพยาบาลทางจิตวิญญาณ แสดงให้ทุกคนเห็นหนทางที่จะไปสู่การหลุดพ้นและการหลุดพ้นในชีวิต พรของบัพตดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงอยู่อย่างทัดเทียมพ่อ และโดยการทำตามพ่อบรามาจงมาเป็นผู้ที่อยู่ในเกรดหนึ่ง ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่ทัดเทียมกับพ่อ และโดยการทำตามพ่อบรามาจงเข้ามาสู่เกรดอันดับหนึ่ง ลูกๆทั้งหลายนั้น มีความรักอย่างมากมายต่อพ่อบรามาและสัญลักษณ์ของการมีความรักก็คือการกลับมาทัดเทียมกับท่าน สำหรับสิ่งนี้แล้วให้มีเป้าหมายตลอดเวลาฉันก่อน ไม่ใช่ฉันก่อนด้วยความอิจฉาริษยาเพราะนั่นเป็นการเสียหาย อย่างไรก็ตามเมื่อลูกพูดว่าฉันก่อนในการทำตามพ่อแล้วจริงๆแล้วลูกทำมันลูกต่อมาก็ยังจะมาเป็นอันดับแรก อยู่กับคนผู้ที่เป็นอันดับแรก ดังเช่นที่พ่อบรามาเป็นอันดับหนึ่งในหนทางเดียวกันผู้ที่ทำตามท่านก็ยังจะต้องรักษาเป้าหมายในการที่จะมาเป็นอันดับหนึ่ง ผู้เดียวผู้ที่เริ่มต้นเป็นคนแรก อรชุน ทุกคนนั้นมีโอกาสที่จะมาเป็นอันดับแรกเกรดแรกนั้น คือการ อยู่อย่างไม่มีขีดจำกัดมันไม่น้อย คติพจน์ในวันนี้เพื่อที่จะมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จให้ทำงานรับใช้ที่จะรับใช้ตัวลูกเองในขณะที่รับใช้คนอื่นในเวลาเดียวกันเพื่อที่จะมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จให้ทำงานรับใช้ ที่จะรับใช้ตัวลูกเองในขณะที่รับใช้คนอื่นในเวลาเดียวกัน อัจฉะโอมชานติ